มันโดดเนาะช่างใหญ่เนาะ
โดดดิ
ช่างใหญ่
โดด
มันโดดเนาะ
ครับท่านผู้ชม
สำเร็จแล้ว
ด้ามด้ามโคตรเลย
บอกกันเลยว่าสำเร็จแล้ว
ด้ามสวิงโคตร
เดี๋ยวเอาช่างใหญ่ระวังมันจะดิ้นเกาะมือนะตัดเลย
นี่ครับท่านผู้ชมเอาจนได้ครับลุงแก
เออ
มาขอสายตะลิงไปก็เลยเอาลองดูกัน
จัดให้ใช่เออเขาจัดให้
ลุงก็จัดให้ไปแล้วนี่นะตัวของผมยังตีไปนู่นอีกตัวนึงนะครับเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีว่าจะได้ตัวอีกหรือเปล่า ไซส์นี้น่าจะ สี่โลน่าจะได้นะครับ
เออ
โอเคครับ ไซส์สวยอยู่ครับปลากายครับ
ไม่กระชังเราใส่ได้ไม่ขาดเอาขึ้นมา
ไป
เอาแต่ชังขึ้นมาเลย
ขออนุญาตปล่อยลง
น้ำ
แกะตัวเบ็ดออกก่อนนะครับ
เออเอา ได้ลุ้นแหละเรา
แกะไม่ได้หรอก
ลึก
จมเกี้ยวเลย
โอ้โหแล้วทำไงเราจะได้สลิงใหม่
ตัดเอาใหม่ได้ไม่เป็นไรสลิงเยอะแยะ
ขาไปอย่างนี้แหละเออเบ็ดมีอยู่
เอาตัดเอาตัวเบ็ดไป เอามีดมาเฉือนนะเฉือนไป เฉือนเลย
นี่เนาะ
เออเฉือนเลย
เออนี่เก็บมาอ้าวโอเคเราทีนี้เราคุ้มแล้ว
ไป นี่ครับ เพราะว่าเพราะเป็นสาเหตุนี้ครับที่ไม่ได้ปลานิลไม่ค่อยเข้านะครับ
ครับก่อนอื่นสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมใหญ่ ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ นะครับวันนี้ มีเวลาว่างอยู่น่าจะประมาณครึ่งวันนะครับตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงแล้วนะครับก็ กำลังจะออกไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลหมายน่าจะวันนี้น่าจะเป็นหมายซอยห้าซอยหกนะครับอยู่ใกล้อยู่ต่อๆกันนี่แหละผมไม่แน่ใจว่ามันขึ้นอยู่กับซอยห้าหรือซอยหกนะครับ วันนี้ก็จะไปลองอยู่ สักครึ่งวันดูนะครับว่าวันนี้จะมีปลาเข้าบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะ หลายวันที่แล้วไปก็ยังไม่เข้านะครับเพราะน้ำมันข้างล่างมันค่อนข้างจะเป็นน้ำเน่านะครับ หญ้ามันท่วมอยู่นะครับ โอเคครับถ้าไงก็ไปเลยครับเดี๋ยวผมเก็บของขึ้นรถแล้วเตรียมออกเลยนะครับ ไปลุย ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็บ่ายสองโมงกว่าๆนะครับหลังจากลงเบ็ด ช่วงเช้าประมาณสิบเอ็ดโมงเสร็จก็ฝนก็ได้เทกระหน่ำลงมา แบบไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเลยนะครับแบบออกจากรถไม่ได้เลยครับเข้ารถหน้ารถอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนปลาที่ช่วงนั้นที่ได้ก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับเป็นปลาตะเพียน มีปลาตะเพียนเข้าอยู่บางๆครับ โอเคครับถ้าไงก็มาลุ้นต่อนะครับว่าหลังจากบ่ายสองโมงกว่าๆนี่ไปยัน ห้าโมง จะมีปลา ใหญ่เข้ามาชาร์จบ้างหรือเปล่านะครับโอเคครับไปลุยต่อครับผม
ไม่อยู่ครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ กดจึ๊กจึ๊กจึ๊กเข้าไปวัดไม่อยู่เลยครับ ครับท่านผู้ชมมาแล้วครับปลากาย ลุงแกตีปลากายไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ไปแล้วนู่นออกไปนู่นแล้วครับ เดี๋ยวนะครับมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไม่ได้ตัวครับ ไป ไม่เข้าฝั่งนี้ เข้าฝั่งนี้
เออพานเนอะ
พันหมด ไม่เอาเลยพันเดียวพอ
โอ้เข้าปลาเข้าปลา
ขอปลา
ไปเลยเอาไปเลย ไปเลย เลย
มาทำดีใหญ่ๆมั้งโอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เข้าหรอก ไปไป ไปดี
เดี๋ยวเป็นสลิงหรอกเนาะ
เออไปแล้วนี่ไม่น่ากลัวหรอกเออ มา เอาเลย
ไปถูกนะไม่ไม่ถูกไม่ถูกเอามาเอามาเร็วเร็วทำไมทำไมเร็วเร็วรับคนเลยโอ้ยการนี่อีกแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นตัวก่อน โอ้ เอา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 
มามาเดี๋ยวผมเอง
เอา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 
ไม่ใช่ ยังไม่เข้าเลย
ปล่อยดิ
โอ้ เออ
ปล่อยดิปล่อยสายลงมาเออ
เออ มาเบ็ดเราที่นี่ ตัดเลยตัดเบ็ดฉัน มาตัดเบ็ดฉัน
เบียดจะอยู่ว่าประหยัด
ลูกถือไว้ตัดเบ็ดตัดเบ็ดฉันเลยเพราะมันจะได้รูดออก ช่างใหญ่จะได้ไม่อยู่ เออ
อัดเลยไม่ได้ตัวมันเลย คือไม่ได้พูดเลย
ไปที่นี่นะ มันจะตีขาตะโก้แล้ว
ต่อไปด้วย
ตัดตรงนี้
นี่มันตัดหลุดแล้วเนี่ย
เออดูแบบ
หลุดไปเลย
ไม่ดีเลย
เลยจัง
โอ้เดี๋ยวนี้นะฉันเพิ่งได้ประกายนะ เอาไปลงคลิปเลย คนนี้ มันโดดเนาะช่างใหญ่เนาะ
โดดดิ
ช่างใหญ่
โดด
มันโดดเนาะ
ครับท่านผู้ชม
หายปวด
สำเร็จแล้ว
น้ำน้ำคดเลย
บอกกันเลยว่าสำเร็จแล้ว
น้ำสวิงคด
เดี๋ยวเอาถ้าใหญ่ระวังมันจะดิ้นเกาะมือนะตัดเลย
นี่ครับท่านผู้ชมเอาจนได้ครับลุงแก
เออ เออ
มาขอสายตะลิงไปก็เลยเอาลองดูกัน
เออจัดให้ใช่เออเขาจัดให้
ลุงก็จัดให้ไปแล้วนี่นะ
เออ
ตัวของผมยังตีไปนู่นอีกตัวนึงนะครับเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีว่าจะได้ตัวอีกหรือเปล่า ไซส์นี้น่าจะ สี่โลน่าจะได้นะครับ
เออ
ว่าถึงโคกค่ะ
โอเคครับ ไซส์สวยอยู่ครับปลากายครับ
ไม่กระชังเราใส่ได้ไม่ขาดเอาขึ้นมา
ไป
เอาแต่ชังขึ้นมาเลย
เดี๋ยว ขออนุญาตปล่อยลง
น้ำ
แกะตัวเบ็ดออกก่อนนะครับ
เออเอา ได้ลุ้นแหละเรา
แกะไม่ได้หรอก
ลึก
จมเกี้ยวเลย
โอ้โหแล้วทำไงเราจะได้สลิงใหม่
ตัดเอาใหม่ได้ไม่เป็นไรสลิงเยอะแยะ
เออเออเอา ขาไปอย่างนี้แหละเออเบ็ดมีอยู่
เอาตัดเอาตัวเบ็ดไป เอามีดมาเฉือนนะเฉือนไป เฉือนเลย
นี่เนาะ
เออเฉือนเลย
เอออันนี้เก็บมาอ้าวโอเคเราทีนี้เราคุ้มแล้ว
เออ ไป นี่ครับ เพราะว่าเพราะเป็นสาเหตุนี้ครับ
ข้างรถไว้เลยก็ได้
เอาใส่กระชัง
ที่ไม่ได้ปลานิลไม่ค่อยเข้านะครับ
ใส่กระชัง ไม่ใช่ใหญ่ขังขังได้ขังมันตายไหม
ไม่ตาย
เอากระชังขึ้นมาช่วง
เอาไว้ถึงโคกก็ได้หรอวะ
เอา
เอากระชังเอากระชังใส่มา
มันจะทำเกียร์ยาก
เอากระชังมาใส่เลย ผมก็ใส่กระชังผมมาเป็นวัน
สำเร็จแล้วครับ
ไม่โดดปลาพวกนี้ไม่ค่อยโดดหรอก
โอ้โหไม่ใหญ่ผมก็เอาการเหมือนกัน
โลน่าจะได้ ตัวนั้นจะลวกหน่อยแล้วแต่
ขังพันปากไปจังหน่อย
แต่ผมไม่ค่อยโดด
โอ้ย
ได้
อย่าไปหาไม้มาใส่ต้องเอาไม้มาใส่ไม้เป็นลำมาใส่
วิ่ง เออ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็ได้เห็นปลาใหญ่แล้วครับ แต่ว่า ก็มาลุ้นต่อครับว่ายังจะมีตัวมากแต่ว่าปลากายค่อนข้างขึ้นเยอะครับตั้งแต่เช้ามานี่ปลาเล็กเข้าแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหายอยู่ตลอดเลยครับ
จะอ่อน
มันขึ้นมาตัวแล้วปลานิลน่าจะเริ่มเข้าบ้างแล้วครับไปลุ้นต่อครับไปลุยครับท่านผู้ชมนี่ก็
ใช้ชีวิตเนาะแต่ปากกายเขาอะ
เวลาสี่โมงเย็นครึ่งนะครับ ก็ ช่วงตั้งแต่นั้นมาก็มีปลาตะเพียนเข้าบ้างครับบางๆครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปฝนมันค่อนข้างลงเม็ดอยู่ ก็เลยไม่ค่อยได้เปิดกล้องจะมีแต่ ปลากาย ตัวหนึ่งครับที่ ได้มา กับลุง เสร็จแล้วลุงก็ได้กลับไปแล้วครับเหลือผมอยู่คนเดียวก็ก็ก็เลยปลาตะเพียนก็ให้แกไปทำก่อน เพราะว่าต้องรีบไปทำปลานะครับ ส่วนตัวผมเองก็จะอยู่ยันห้าโมงครึ่งครับลองดูครับ นี่ก็อีกประมาณชั่วโมงครึ่งก็มาลุ้นดูนะครับว่าจะมีปลาอะไรลงเหลือส่วนผมจะตีปลากายไว้อีกสองคันเหมือนเดิมนะครับตีไว้สองคัน ก็มาลุ้นดูครับว่าจะมีปลากายเข้า ชาร์จอีกหรือเปล่าครับแต่ว่ามันมีขึ้นอยู่ที่หน้าเบ็ดผมเนี่ยขึ้นโอ้โหขึ้นเยอะมากเลยหลายตัวแต่ว่าค่อนข้างจะเคี่ยวครับไม่ค่อยกิน บทมันจะกินก็กินง่ายๆบทไม่กินก็ตีขยับที่ก็แล้วอะไรก็แล้วก็ไม่กินนะครับก็มาลุ้นดูครับ โอเคครับก็ลุ้นต่อครับ ยังมีเวลาอยู่ชีวิตคนเรา หาปลาก็ต้องสู้แบบนี้นะครับอยู่คนเดียวเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ ไปลุย ครับ ปลาตะเพียนก็ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ไซส์ใช้ได้อยู่ครับไซส์สวยๆอยู่ครับ ไปยังลุยต่อนะครับ ยัง เย็นแล้วครับแต่ก็ยังสู้ต่อนะครับไปลุยนี่โอเคครับนี่ลาบปลากายครับฝีมือยายครับยายเป็นคนทำ รสชาติอร่อยสุดยอดนะครับปลากายวันนี้ที่ได้มาก็
กว่าจะได้มาคือช่างพลที่แนะนำให้
<laughs> เออ
เออ
อย่าไปสวนอย่าไปสวนเลย
ช่างพลมัดสลิงให้อะไรให้เออ
เออโอเคครับมาเอาเอาวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
เออช่างพลแนะนำให้
รสชาติอร่อยมาก
ตัวแรกของผมแต่ช่างพลแนะนำให้
วัน อืม อืม อืมตาวันนี้บอก
การวิธีกินปลากายเอาปลากายให้ได้ก็จุดนี้
อืม เออ
เขาแน่นอนจริงๆเขามีสูตร
ไอ้ขวดขาว
มานี่นะ
ไอ้ขวดขาวนี่ไม่ยอมละ
ตาลุยเต็มที่เลยเอาเอาเอาตา
พรุ่งนี้เอาอีก
เป็นสปอนเซอร์
ไม่ยอม
<laughs> พรุ่งนี้ไปอีกใช่ไหมครับตา
ไปอีกเพราะว่าช่างพลเขาแนะนำให้ในด้านการที่ว่าล่อปลากายตอนนี้
ได้สูตรไปแล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ได้สูตรแล้ว
ได้สูตรแล้ว
ติดใจ
โอเคไปลุยลุยอ่าโอเคครับ
เออได้สูตรแล้วได้สูตรแล้วปลากายอย่างเดียว